สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2021 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งกันนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันพฤหัสที่ผ่านมา มีประเด็นและปัจจัยอะไรที่น่าติดตามกันบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวกันอย่างค่อนข้างไร้ทิศทางนะครับ โดยตลาดหุ้นในเอเชียนะครับก็ปรับตัวผสมผสานกันไปนะครับ ก็บางตลาดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นบางตลาดก็ปรับตัวลดลงอย่างจีนนะครับก็มีการปรับตัวลดลงที่ค่อนข้างแรงนะฮะ พอมาในตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดี หลังจากที่ปรับตัวในกรอบแคบๆมา2วันทำการติดต่อกันนะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ปรับตัวลดลงนะครับโดย เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาปรับตัวลดลงในช่วงท้ายตลาดจนปิดในแดนลบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเด็นและปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อน ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 และก็ NASDAQ 100นะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยเป็นดัชนีที่เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงน้อยที่สุดละกันนะครับสำหรับดัชนี3ดัชนีหลักนะฮะโดยปรับตัวลดลงไป 0.2% นะครับปัจจัยที่ทำให้ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงน้อยกว่าดัชนีอื่นๆนะครับมาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นขนาดใหญ่ในดัชนีอย่าง Goldman Sachs แล้วก็ Amgen นะครับส่วนดัชนี NASDAQ 100เนี่ยกลับเป็นดัชนีที่ปรับตัวลดลงแรงที่สุดใน3ดัชนีโดยปรับตัวลดลงไปเกือบ 0.6% นะครับเนื่องจากว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็แรงกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นใน แดนบวกแทบตลอดการซื้อขายเลยนะครับแต่ว่ามาปรับตัวลดลงในช่วงชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะครับโดยมีปัจจัยที่เข้ามากดดันจาก นักลงทุนเนี่ยอยากจะรอดูนะครับความชัดเจนของงบกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับที่คุณโจไบเดนที่จะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย เขาคาดว่าจะประกาศในช่วงหัวค่ำ วันพฤหัสตามเวลาในสหรัฐนะครับเขาจะดูว่าแบบแพ็กเกจเนี่ยมันจะใหญ่จะเล็กจะอะไรขนาดไหนนะครับถ้าใหญ่ก็คงส่งผลบวกต่อตลาดต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญออกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ออกมาไม่ค่อยดีด้วยนะครับนั่นคือตัวเลขผู้มาลงทะเบียนว่างงานครั้งแรกประจำสัปดาห์ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยสูงถึง 965,000 รายนะครับก็คือสูงค่อนข้างสูงที่สุดในรอบแบบหลายเดือนเลยนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดไว้มากที่ 795,000 รายนะครับแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นอะไรมากนักนะครับเนื่องจากว่ามันประกาศตัวเลขนี้ตั้งแต่ก่อนตลาดหุ้นสหรัฐเปิดละพอตลาดเปิดมาก็ ไม่ได้ปรับตัวลดลงอะไรนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับรวมถึงตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐด้วยนะครับโดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐตัว10ปีเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับโดยมาอยู่ที่ 1.13% นะครับ ส่วนพวกหุ้น ในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็พวกสถาบันการเงินนะฮะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับจากยิวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับพวก Goldman Sachs Citigroup Bank of America อะไรพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดี ส่วนพวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับก็ปรับตัวลดลงในระดับใกล้เคียงกันนะครับ Apple Microsoft Amazon ก็ปรับตัวลดลงในระดับประมาณสัก 1.2 ถึง 1.5% อะไรประมาณนี้นะ Tesla ก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรลดลงมา 1% กว่าๆนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวกันผสมผสานนะฮะแต่ว่าตลาดหุ้นที่ปรับตัวลดลงแรงหน่อยคือตลาดหุ้นจีนนะครับโดยดัชนี CSI 300เนี่ยปรับตัวลดลงไปเกือบ 2% เลยทีเดียวนะฮะลบไป 1.93% ก็เป็นการปรับตัวลดลงเป็นวันที่2ติดต่อกันนะครับเมื่อวันพุธเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับไม่ได้แรงก็ไม่เล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้แรงอะไรนะฮะไม่ถึง 1% แต่พอมาวันพฤหัสเนี่ยลงแรงเลยเนื่องจากว่ามันปรับฐานลงมาจากที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากใน ตลาดเมื่อ วันจันทร์นะครับโทษนะครับเมื่อวันอังคารนะฮะวันอังคารเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเกือบ 3% เลยทีเดียวนะครับ พอพุธกับพฤหัสเนี่ยเลยมีการปรับฐานลงมานะครับ หุ้นแทบทุกกลุ่มเลยนะฮะปรับตัวลดลงกันทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าและสถาบันการเงินนะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงกันทั้งหมดนะครับมีเพียงกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้หลายตัวอยู่เหมือนกัน ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในจีนนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันรุนแรงขึ้นนะครับจริงๆตัวเลขมันยังค่อนข้างต่ำอยู่นะฮะโดยตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยอยู่ที่138รายนะครับเพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าที่อยู่ที่115รายนะครับตัวเลขมันยังดูไม่สูงนะฮะแต่ว่าตัวเลขมันขยายตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบกว่า5เดือนนะครับมันเลยเป็นปัจจัยที่เข้ามาเร่งทำให้นักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรกันออกมานะครับ แต่การที่ตลาดปรับตัวลดลงแรงแบบนี้ลบไปเกือบ 2% แบบนี้นะฮะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังซื้อสุทธิต่อเนื่องนะครับโดยซื้อสุทธิเข้ามาอีก790ล้านเหรียญเรียกได้ว่านักลงทุนต่างชาตินี่ซื้อสุทธิตลาดหุ้นจีนต่อเนื่องเลยทีเดียว นะครับส่วนความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับมีการประกาศตัวเลขการส่งออกประจำเดือนธันวาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ดีมากนะฮะขยายตัวได้ถึง 18.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 15% จากความต้องการที่สูงขึ้นทั่วโลกนะครับ ส่วนตัวเลข การนำเข้านะครับก็ขยายตัวได้ดีเช่นกันนะครับโดยขยายตัวได้ 6.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่งผลให้เกินดุลการค้าสูงถึง 78,170 ล้านเหรียญเลยทีเดียวซึ่งเป็น ตัวเลขเกินดุลที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เคยเก็บสถิติมาเลยนะครับตัวเลขนี้ดีมากๆแต่ว่าตลาดหุ้นปรับตัวลดลงนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าไปที่ตลาดหุ้นฮ่องกงต่อละกันเนื่องจากมันมีประเด็นนะฮะตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับปรับตัวได้ดีนะฮะฮั่งเส็งเนี่ยบวกขึ้นมาเกือบ 1% เลยทีเดียวบวกขึ้นมา 0.93% นะครับ ก็สวนทางกับตลาดหุ้นจีน A-share นะฮะที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับมันมาจากพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากนะฮะหลังรัฐบาลสหรัฐเนี่ยยกเลิกการขึ้นบัญชีดำบริษัทเทคโนโลยีจีนขนาดใหญ่อย่าง Tencent Alibaba และก็ไป่ตู้นะครับไป่ตู้เนี่ยจดที่สหรัฐนะครับแต่ Tencent และ Alibaba เนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะฮะถัดมานะครับพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันแล้วก็ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินอสังหาริมทรัพย์และก็สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่ก็ตามนะครับดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 2.6% เลยทีเดียวนะครับ หุ้นอย่าง Tencent นะครับ Alibaba แล้วก็เมตวนเตี้ยนถิงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันในระดับมากกว่า 5% กันทั้งหมดนะฮะ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับยังเป็นเรื่องของพวกหุ้นเทคโนโลยีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมานะฮะความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ย มันค่อนข้างตึงตัวอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็หนึ่งในเครื่องมือที่สหรัฐเนี่ยใช้กดดันจีนก็คือการถอดถอนบริษัทจีนหรือการขึ้นบัญชีดำของบริษัทเทคโนโลยีจีนต่างๆนะครับ ทั้งที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ไม่จดก็ตามนะครับแต่ว่าบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยต้องเริ่มหาวิธีลดความเสี่ยงดังกล่าวนะครับโดย ล่าสุดนะครับบริษัท Lenovo นะฮะแล้วก็ Tencent Music นะครับคือบริษัทล่าสุดนะฮะที่มีแผนที่ออก หุ้นประเภท Chinese Depository Receipt หรือว่าที่เราเรียกกันว่า CDR เนี่ย เพื่อจดทะเบียนในตลาดหุ้น Star ของเซี่ยงไฮ้นะครับรวมถึง มาจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจจะแบบโดนถอดถอนโดนแบนโดนขึ้นบัญชีดำหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็บริษัทที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือบริษัท ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะฮะ HKEX นะครับเพราะว่ามันจะมีการซื้อขายที่มากขึ้นมีค่าธรรมเนียมมากขึ้นเลยประมาณนี้นะครับ จริงๆเมื่อวานตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปประมาณแบบ500จุดเลยทีเดียวแล้วก็ไปชนแนวต้านแถวๆ 29,000 จุดเลยมีแรงเทขายทำกำไรกันออกมาค่อนข้างเยอะจนสุดท้ายเนี่ยปิดตลาดไปก็ปรับเหลือปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ถึง 1% นะครับจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเกือบ 1.8% นะครับก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีต่อเนื่องแต่ว่าพอเจอแนวต้านอะไรก็เลยปรับตัวลดลงมาอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะโดยดัชนี Stoxx 600เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 0.72% นะครับเรียกได้ว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ค่อนข้างดีนะฮะหลังจากที่ปรับตัวในกรอบที่ค่อนข้างแคบมากในช่วง2วันทำการที่ผ่านมา ปัจจัยบวกหลักๆที่ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับมาจากรายงานทางการแพทย์นะฮะที่พบว่าวัคซีนของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยที่ฉีดเพียงโดสเดียวนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับทั้งในคนกลุ่มหนุ่มสาวและคนสูงอายุนะฮะรวมถึงมีความปลอดภัยที่ดีด้วยนะครับประเด็นนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดหวังถึงการแบบสิ้นสุดของการแพร่ระบาดที่แบบเห็นได้ชัดขึ้นในอนาคตข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับถัดมานะครับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของจีนเนี่ยช่วยให้เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นคู่ค้าที่สำคัญมากของยุโรปนะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งก็คือตัวเลขไอ้เรื่องส่งออกนำเข้าแล้วก็ทำให้มีตัวเลขเกินดุลที่ดีมากๆนะครับ สุดท้ายนะครับตัวเลข GDP ปี 2020 ของประเทศเยอรมนีเนี่ยหดตัวน้อยกว่าที่คาดนะครับโดย ตัวเลข GDP ของปี 2020 ของประเทศเยอรมนีเนี่ยหดตัวที่ 5% นะครับ ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับโดยตลาดคาดไว้เนี่ยว่าจะหดตัวประมาณสัก 5.2% นะครับก็เรียกได้ว่าเยอรมนีเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกว่าประคับประคองเศรษฐกิจให้หดตัวแบบไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับเยอรมนีเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับแข็งแกร่ง ถัดมานะครับราคาทองคำก็ปิดไปในที่ระดับแบบแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา1เหรียญเท่านั้นเองนะครับบวกไป 0.05% นะครับ ก็การเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบที่แคบมากนะครับโดยนักลงทุนเนี่ยจะรอดู ตัวแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ของคุณโจไบเดนนะครับส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็ทรงตัวนะครับไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงรุนแรงอะไรนะครับโดยดัชนี US Dollar Index เนี่ยปิดไปที่ 90.24 จุดหรือลบไป 0.13% นะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงที่ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันโดยลบไป 11.33 จุดหรือลบไป 0.73% นะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่อง5วันทำการติดต่อกันนะครับ จริงๆเนี่ยดัชนีเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่นะครับในการซื้อขายชั่วโมงแรกนะครับแล้วก็ทะลุ 1,550 จุดขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าดัชนีเนี่ยก็ไม่สามารถยืนระยะได้นะครับแล้วก็เจอกับแรงขายทำกำไรออกมาค่อนข้างเยอะนะครับจนพอช่วงมาสัก 11 โมงกว่าหรือประมาณเนี้ยตลาดหุ้นก็อยู่ในแดนลบไปละแล้วก็อยู่ในแดนลบจนกระทั่งปิดตลาดไปเลยนะครับในตลาดภาคบ่ายเนี่ยก็ปรับตัวลดลงรุนแรงมากขึ้นนะครับพวกหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับอย่างพวกหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับหรือว่าน้ำมันนะครับรวมถึงพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้เนี่ยธนาคารด้วยนะครับปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนพวกหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็อาหารนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับค่าเงินบาทนะครับก็ทรงตัวที่ระดับประมาณสัก30บาทนะครับมีหลุดบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็เหนือ30บาทบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับค่อนข้างปรับตัวในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อสุทธิมา831ล้านบาทนะครับก็ยังซื้อสุทธิต่อเนื่องถึงแม้ว่าตลาดจะปรับตัวลดลงก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันพฤหัสที่ผ่านมาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงกันเล็กน้อยนะครับไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับจริงๆเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามาปรับตัวลดลงในช่วงชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยอยากจะรอดูว่าคุณโจไบเดนเนี่ยจะประกาศแผนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเป็นอย่างไรนะครับจะมี ขนาดที่ใหญ่หรือเล็กอะไรมากน้อยขนาดไหนเขาอยากรอดูความชัดเจนก่อนนะครับก็เลยขายกันออกไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวกันอย่างผสมผสานนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับ ก็ปัจจัยในเรื่อง การเพิ่มขึ้นของตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเนี่ยเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันและก็เข้ามาเร่งให้นักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรระยะสั้นกันออกมานะครับส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเนื่องจากว่า สหรัฐนะครับก็ยกเลิกแผนการขึ้นบัญชีดำบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของจีนอย่างพวกอาลีบาบา ไปตู้ เทนเซ็นอะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่ามีข่าวด้านบวกเกี่ยวกับวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับอย่างตัวเลขการส่งออกแล้วก็ตัวเลขการเกินดุลการค้าที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรเนี่ย ช่วยให้ sentiment ของตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญมากของยุโรปนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันพฤหัสที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ